นี้จะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเพิ่งไปผ่านความรอดมาค่ะ
อยากฟังอยากฟัง
อันนี้เผื่อจะ
อืม
จะสังเกตว่าต้นเดือนที่ผ่านมาเนี้ยมันจะไม่ค่อยเข้ามาตอบไลน์ในกลุ่ม วีไอ
อืม
พี จะแบบ
อืม
<laughs> พี่นกจะมาพิมพ์เองซะส่วนใหญ่
<chuckles>
<laughs> เพราะเนื่องจากว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการวางระบบหลังบ้านของ Data ค่ะถ้าเกิดตรงนี้เสร็จน่ะอนาคตเราก็สามารถที่จะหลับแล้วก็มีรายได้
อืม
เข้ามาได้แล้วก็จะแบบไอ้ไอ้เรื่องที่เราต้องวางระบบเนี่ยแหละมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ข้อมูลเยอะ
อืม
มันทำให้ฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลของแม่มันเริ่ม error
ค่ะ
ก็เลยจะสังเกตว่าที่หายเงียบไปอ่ะไม่ใช่เพราะอะไรแต่ว่า ไลน์ไม่แจ้งเตือนคือไลน์แบบนิ่งไลน์อ่อมอะค่ะ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยเราอะรู้อยู่แล้วว่ามันถ้าเกิดว่าเครื่องมันเริ่มอืดๆมันเริ่มอ่อมเงี้ยเราเราก็จะแค่ไปอัปเดตแอปพลิเคชัน
อืม อืม
ถ้าอัปเดตแอปพลิเคชันเราไม่หายให้ไปที่ setting เครื่องแล้วก็ไปอัปเดตระบบของเครื่องก็คืออัปเดตเฟิร์มแวร์
อืม
แล้วมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
อ่าอันนี้เรารู้เราก็ทำสองอย่างนี้ก็คือทำเพื่อที่จะให้มันหายค้างนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
สรุปมันก็ไม่หายก็เลยปรึกษากับ support ของ Apple
ค่ะ
ฝ่าย support เขาก็เลยว่าอ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะให้ลบแอปออกให้หมดเลยแล้วเราก็อ่ารีส restore เครื่องใหม่ให้เหมือนเป็นเครื่องที่เพิ่งซื้อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลงแอปใหม่
อืม
ค่ะก็ก็ทำแบบนั้น ก็ไม่หายมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือแอปที่เราใช้แชทกันบ้านเขียวอ่ะ
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะกลับเข้าบัญชีเก่าของเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ปล้ำสู้อย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบณตอนนั้นน่ะเรามีพระเจ้าอ่ะปกติเวลาแม่ทำงานมาอธิษฐานขอพระเจ้าอยู่แล้วว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วยให้งานเนี้ยลูกทำออกมาได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเรามีความกังวล
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้วางใจ ให้พระเจ้าอ่ะช่วยแล้วก็เลยแบบเออเราเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะไมเกรนก็ขึ้นเลยปวดหัวรอบหัวมากๆมันจะปวดรอบดวงตาทั้งสองข้างด้วยจนลืมตาไม่ขึ้น
อืม
จนแบบว่ามองไม่เห็นถึงแม้ลืมตาก็มองไม่เห็นอะไรเลยทุกอย่างมันเป็นภาพแบบดำไปหมดทานยาแล้วก็อธิษฐานว่าเออ
อืม อืม อืม
ขอให้อาการปวด เนี้ยหายไปถูกช่วยกู้ลูกให้กลับมาหายดี ในขณะนั้นนะมัน ปวดมากจนคิดถึงขั้นว่าถ้าเราเป็นสโตรกล่ะหรือว่าอาจจะลุกขึ้นได้ตามตามองไม่เห็นเราจะทำยังไง ประกันยังซื้อไม่ cover ทุนการศึกษาที่ลูกจะต้องเรียนให้จบจนกลายไปเป็นแพทย์เลยค่ะ
อืม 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 อืม
คือถ้าเราไม่ลุกตอนเนี้ยคือแบบ เราจะสูญเสียหลายอย่างเลย
อืม
ตอนนั้นก็เลยขอว่าเออขอให้กลับฟื้นขึ้นมาสดใสเหมือนเดิม แล้วก็หลับไม่รู้เรื่องข้าม ข้ามวันข้ามคืนนะแล้วก็
อืม
อธิษฐานด้วยความเชื่อ ก็คือบอกพระเจ้าว่าลูกรู้ว่าพ่อต้องการให้ลูกพัก
อืม
ลูกก็จะพักแล้วให้พ่อทำ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกทำเดี๋ยวจะแย่กว่าเดิมลูกไม่ทำแล้วให้พ่อทำให้
<laughs> อ่า
ก็ก็หลับไปสองคืนพอฟื้นขึ้นมาสิ่งที่มันอัศจรรย์ก็คือ เรามองเห็นชัดเจนคือสิ่งที่รู้สึกก็คือร่างกายมันได้ reset มันสดชื่น แล้วก็พอฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยค่ะสิ่งที่พระเจ้าอ่ะ กู้ก็คือให้ร่างกายที่เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วเรารู้สึกว่ามี energy มากกับ
อืม
เครื่องที่ใช้ทำงานยังเป็นเครื่องเดิมนั่นแหละแต่ไม่รู้ทำไมมันยังดูลื่นปื๊ดลื่นปราดกว่าเดิม <laughs> ก็ไม่รู้
อืม อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือบอกว่าตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะไป turn เอาที่มัน memory เยอะกว่าเดิม แต่ตอนนี้ดูดูแล้วน้องน่าจะอยู่กับแม็กไปได้อีก
อ่า
อีกหนึ่งปี
โอเค
แล้วค่อยเปลี่ยน ค่ะก็แบบเออขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ในเหตุการณ์นี้ก็ทำให้รู้ว่าถ้าขอพระเจ้าแล้วว่าให้วางใจ